เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้ว แหนงหนี หาง่ายหลายหมื่นปี มากได้ เพื่อนตายยอมถ่ายชีวาอาจ หายากฝากผีไข้ ยากแท้จักหา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ การจากไปของนางสาวศิริพิชชากาใจวงศ์นั้น นับเป็นปรากฏการณ์ เพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนรักเพื่อน เพื่อนเพื่อเพื่อน ใครจะรู้ว่าช่วงระยะเวลาสั้นๆของชีวิต ที่ได้รู้จักกัน จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง แม้ว่าจะผ่านช่วงชีวิตต่างๆมาหลายครั้ง หลายคราวก็ตาม แต่ครั้งสุดท้าย เป็นฉากที่นึกถึงก็ภูมิใจ ใคร่ครวญก็อิ่มจิต ครุ่นคิดก็ยิ้มได้ นั่นคือเพื่อนช่วยเพื่อน ในวันที่ฉันสิ้นลม มีเพื่อนคอยจัดการหารถนำร่างมายังมาตุภูมิ มีเพื่อนประสานทางวัดจัดการส่ง มีเพื่อนจัดดอกไม้ให้อย่างงดงาม มีเพื่อนจัดซอง จัดสังฆทานเตรียมงานให้ทั้งหมด มีเพื่อนส่งฉันถึงบ้านหลังสุดท้าย ฉันดีใจมาก ฉันภูมิใจมาก แม้ฉันจะอายุเพียง 31 ปีเท่านั้น แต่ฉันตื้นตันใจที่ได้พบเพื่อนแท้ จะมีสักกี่คนที่รอให้กำลังใจจนนาทีสุดท้าย จะมีสักกี่คนที่อยู่กับร่างที่ไร้ลมจนถึงจุดหมาย จะมีสักกี่คนที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างมากมาย จะมีสักกี่คนที่เคียงข้างเสมอ แม้ไร้รูปกาย กี่คนเหล่านั้นหาได้ที่นี่คือเพื่อนรักของศิริพิชชา น่าเสียดายที่เธอไม่ได้สัมผัสความงดงามนี้ น่าเสียดายที่เธอไม่รู้เบื้องหลังนี้ น่าเสียดายที่เธอมีเวลาอยู่กับเพื่อนเช่นนี้น้อยเกินไป ขอบคุณนะเพื่อนรักทุกๆคน ช่วยฉันจนสุดท้ายกลายเป็นผี ขอขอบคุณเพื่อนรัก มิตรไมตรี ตัวฉันนี้แสนภูมิใจ ได้เพื่อนดี ชีวิตฉันน้อยนักต้องจากแล้ว ลาเพื่อนแก้วมิตรสหาย ในโลกนี้ เกิดพบหน้าชาติใหม่กันอีกที เป็นเพื่อนดี เพื่อนแท้ แก่กันเทิน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เพื่อเป็นการรำลึกไว้อาลัย ต่อดวงวิญญาณของนางสาวศิริพิชชากาใจวงศ์ในการนี้ เรียนเชิญทุกท่านได้ลุกขึ้นยืน สงบนิ่งเป็นเวลาสักครู่หนึ่ง ขอเรียนเชิญครับ